สบัยดีเถ้าปู้ชมมีข่าวดีมาฝากมาตอนอีกเส้นเคยถือว่าข่าวนี้กัถือว่าเป็นข่าวดีดีอีเพราะว่าเรื่องน้ำมันนี่มันไปอกากขห้ผ่านผลวิกฤตไปไวๆเนาะทถานผู้ชมข้าพระเจ้าเองก็เส้นเดียวกันได้หนี่หมดเป็นาบ่เหื่อห่อนนนี่เดือดหอนคือกันเพราะว่ามันกัค่อนข้างว่าราคาแพงแต่กัผ่านมาได้หนึง่งถือว่าหาศอกสื่อผ่านได้ยาอกอีมันบ่าม่นเรื่องง่ายในการที่จะไปใสมาไสนี่ทันบมนมีน้ำมันใส่โดด รถเ้องกระจอดไปเป็นเอ็กซ์เอยู่นห่นหละทนผู้สมเราแบบตรงๆกันสิเอาซะเนาะเพราะว่ามันคาบจําเป็นแทนเดีคือว่าหน้าโยกนีเฮดแท้เด้อทนผู้ส้มตอนนี้เป็นว่ามีการกัาเกี่ยมทีจะสื่อ้ํามันราคาถือเ็ตไห้คนเราเฮาบ่จําเป็นต้องไปต่อเรียนคิวอีกคือเ่าคือว่าเร่มีความหวังทานนายกก็ได้แต่งตั้งคณะสะพอิจในแก่ไขวิกฤตน้ํามันเสื้อไฟรวมทั้งราคาสินค้าและเงินตาพร้อม ในวันที่7มีนาคม2 0 6 2นานยกรัฐมนตรีออกขอตกลงแต่งตั้งคณะพิจอบณ4น้่และวางมาตรการหีบดวนในการแก้ไขปัญหาน้ำมันเสือไฟราคาสินค้าและเงินตาต่างประเทศที่ว่าขอตกลงว่าโดยการแต่งตั้งคณะสภกิจพิจารณา4นั่และวางมาตรการหีบดวนในการที่จะแก้ไขปัญหาน้ำมันเสือไฟราคาสินค้าและเงินตาต่างประเทศ อิงตามกฎหมายวา้วยรัฐบาลฉบับเด็กที borah, ่03สถับโพอโลงวันที่16พฤศจิกสอนิอิงตาม้อตกลงวา้วยระเบียบการและกาควไกการเฮดเวียของรัฐบาลสุดที่เก่าฉบับที่41ถับนอย่อลงวันที่30เมษายน2021อีกิงตามทิดสีน้ำของกองประชุมกลมการเมืองรวมกับคณะเลคาธิการศูนย์กลางพรรคในวันที่3ามิถุนายน2022 มาต้านึงที่ว่าเพื่นก่อแต่งต่างคณะสภกิจพิสอบสีน้ำและก็ว่างมาตรการอย่างหีบดวนในการที่จะแก้ไขปัญหาน้ำมันเสื่อไฟราคาสินค้าและเงินตาต่างประเทศซึ่งประกอบมีบรรณาทานดังนี้ท่านที่หนึ่งแมนทานส้อนใส่สีพันดอนห้องนายกรัฐมนตรีผู้สีน้ำคงเขตเวียกงานเศรษฐกิจเป็นหัวหน,านา้าคณะ ฐานาที่สองฐานรัฐมนตรีกระทรวงการเงินเป็นห้องหัวหน,านา้าคณะส่วนฐานที่สามานรัฐมนตรีกระทรวงอุตสาหกรรมและการข้าเป็นคณะฐานที่สี่านผู้ว่าการธนาคารแห่งโซปบ,อบอาวาเป็นคณะฐานที่ห้าานห้องหัวหน้าห้องว่าการศูนย์กลางพักเป็นคณะฐานที่หกฐานห้องหัวหน้าองค์การกวดการแห่งรัฐเป็นคณะส่วนฐานที่เจ็ด แมนทานหัวนนากรมใหญ่ตำรวจกระทรวงป้องกันความสงบฐานที่เป็แมนทานประธานสมาคมน้ำมันเสือไฟล่าและไอแก๊เป็นคณะนอกจากนี้ก็ยังได้แต่งตั้งคณะสะโพก,กิจที่ฮับพิอบในเวียกงานกัมมี่ทานอุดิตสุวรรณวงศ์ประธานสซคออสซผู้อำนวยการบริษัทการขาเล่าฮองแฮมเบสเวนเทนในหารอาหารฟูจิเล่าสองทานสุนทอนพอมจัก ประธานทีปรึกษาโซคออซประธานบริษัทเบียร์ลาว 3. ท่านจันทอนซิตี้ไซหองประธานโซคออโซประธานสภาบริหารบริษรัทปิตรโตรเรียมเทรดดิ้งลาวจำกัด4ท่านนั่งวารีเวียสพงหองประธานบริษัทร้านสร้างอากรีดฟูดและหองประธานหองหมอกเกษมลาดอินเตอร์เนชั่นแนลเวียงจันส่วนทานที่หาท่านพงษ์สวัสดเซนาพวน ขณะที่ปรึกษาสคอ,ออสซประธานบริษัทพงศพทวีกอส้างขั้วทางเคหาสถานแในส่วนประธานจำกัดท่านที่6ท่านเอกพันธ์พาพิทักษ์ประธานธนาคารควมพัฒนา JDB หรือว่าจอยดิวโรเมนแบงก์ส่วน่านที่7ท่านปออ,อดิธิกรภูมาศัก์ประธานสภาบริหารกลุ่มบริษัท AIF ส่วนมาตราสองซินานาทีมีดังนี้ หนึ่งวางมาตรการทับประกันการนําเขาน้ํามันเสื่อไฟเพื่อสนองความต้องการอันจะเป็นให้เป็นปกติและหาประกันการกําหนดราคาในแต่ละระยะให้ทันการและสอดคล้องกับการพันแปรของราคาน้ํามันเสื่อไฟอยู่ตลาดโลกและสภาพควบเป็นจริงของประเทศเฮา 2. วางมาตรการต่างๆและวิธีการตัวจริงในการสนองเองินตาต่างประเทศการข่มขรองอัตราเหลียนเนงืนตาต่างประเทศ การแก้ไข่บรรดาหานในเเลียนการนำใส่เงินตาทุในทองตลาดให้มีความสงบและมีความเสถียรภาพ 3. ติดตามปวดกาและปฏิบัติมาตรการเข็มงวดโตผูรวงน้เมิดกฎหมายสางความปันป่วนสางปัญหาเสียหายแห่งแกเศรษฐกิจการเงินของศาสตร์ 4. วางมาตรการต่างๆเพื่อควบคุมสินค้าราคาการกำหนดสินค้ายุทธศาสตร์เพื่อให้ราคาสินค้าในทองตลาดอยู่ในเกณฑ์ปกติ ห้าวางมาตรการต่างๆนำใส่ตัวจริงเพื่อแก้ไขปัญหาที่เป็นผลกระทบถึงความมั่นคงของชาติทางด้านเศรษฐกิจตามสภาพการเกิดขึ้นเพื่อสามารถทบมือกับการแก้ไขสภาพอย่างทัดการส่วนมาตรสามมอให้หัวหนาคณะสภก,กิจแต่งตั้งหน่วยงานเบียกของตนตามความจำเป็นมาตรสี่ทุกภาคส่วนในบรรดาที่ถือแต่งตั้งจงปฏิบัติอย่างเข้มงวดตามขอตกลงฉบับนี้ เจ้านี้ที่ว่าเป็นเจทานในการทีจะเขารวมในการแก้ไข่บัญหาโดยทนานนายกใน้แต่งต่างคณะสภอกิจเพื่อแก้ไขวิกิตน้ำมันเสือไฟและก็ราค่าสินค้าพร้อมเงินตาในขังนี้ด้วยท่านรูโชมเจ้าที่ว่าเป็น่าวดี้แต่เห็นแบบนี้แล้วมีไรผักส่วนเขามามีส่วนรวมในการทีจะแก้ไขวิกิ่ว่าจะเป็นทั้งวิกิตน้ำมันเสือไฟ สินค้าหรือว่าเงินตาก็แล้วแต่ถ้าหากว่านะครับการหัวมือกันแก้ไขแล้วก็คงจะผ่านผลวิกฤตไปไว้ดีเขาเอาใจสวยนํำทางผูน้นำในคณะสะพกิจถุกท่านด้วย ขอบใจที่ท่านติดตามรับส้มขอบใจที่ท่านกด Subscribe YouTube ขอบใจที่ท่านกด,ดติดตาม f c e b o o k p เ g e กินหน่อย Channel